มันมาแน่นอนมันมาแน่นอนคาริตาเก็บตัวเลย อืมอืมกูบอกแล้วมึงมาแน่นอน อืมดูโดนกูนะดูกูนะ โดนกูโดนกูโดนกู บุ้ง <laughs> แต่เพื่อนกูเลิกตายก่อนตอนนี้ ตายซะมึงอะ ตายซะ <laughs> โดนกู <laughs> ยังตายอยู่ยังตายอยู่ Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมร้านเติมเกมชั้นนำที่เติมเกม Mobile Legends Bang Bang เติมถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืนพร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและยังรับเติมเกมอื่นๆได้อีกมากมายเติมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็คฟรีและสะสมส่วนลดได้สูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เยอะมากมีช่องทางการชำระที่หลากหลายและช่องทางการชำระใหม่ S Pay Later ต้องที่นี่ที่เดียว Richman Shop เท่านั้นสิ้นสุดการรอคอยในที่สุด Eudora ก็ได้รับการ revamp หรือการปรับใหม่แล้วนะครับผมก็การปรับใหม่ครั้งนี้คือการปรับโฉม revamp นั่นเองนะครับผมทุกคนก็จะมีการปรับนะครับเรื่องรูปร่างเรื่อง skill อะไรใหม่ๆนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า Eudora ปรับใหม่ในครั้งนี้จะสามารถครองใจในเลนกลางได้หรือไม่ไปดูกันครับ ผมบอกเลยว่าแค่เริ่มเกมมาก็ระทึกแล้วนะครับทุกคนรู้ไหมครับว่าระทึกยังไงครับใช่ครับดูทีมผมสาม mage ไม่มีป่าครับผม <laughs> สาม mage ไม่มีป่าไม่เป็นไรครับผมโหมดคลาสสิกตัวใครตัวมันอยู่แล้วหลายคนเลยจะถามนะครับอ้าวพี่ทำไมไม่ลง rank คือต้องบอกงี้ว่าผมกด mage แม่งไม่ได้ mage เลยนะครับเออซึ่ง ไอ ดี ผมเนี่ยมันไม่ได้เล่น mage ผมหา mage แม่งได้ roam นั่นแหละครับผมก็เลยต้องมาเล่นโหมดคลาสสิกนั่นเองนะครับทุกคนเฮ้ยเอาของผิดไม่ได้เราต้องออกนี่รองเท้าเวท
Okay.
เอามาน้องไหวไหวไหวสู้ได้สู้ได้นี่เลย stun เลยเฮ้ย skill สวยขึ้นเยอะเลยเรียบร้อยครับผมเลือดหยดแรกครับผมขอก่อนเลยแล้วกันนะครับผมทุกคน skill สายฟ้ามันสวยขึ้นนะเออแล้วก็แบบว่ารูปร่างโฉมมันเนี่ยครับมันค่อนข้างที่จะ smooth นะครับผมดูนะ skill หนึ่ง พามเฮ้ย อันนี้คือยังเป็นแบบว่าสายฟ้าแบบอ่ายังน้อยอยู่เขาเรียกว่าสายฟ้ายังยังเบาบางอะไรอย่างงี้นะเดี๋ยวอาจจะต้องรอแบบว่าเราเลเวลสิบห้าสายฟ้าเราก็จะแบบช็อตแรงขึ้นตอนนี้เรายังไม่เป็นการไฟฟ้าไงทุกคนเออสายฟ้าเรายังแบบวัดยังน้อยอยู่นะครับอันนี้นี่เนี่ยล้านเลยว้ายว้ายว้ายหลิงมาไงหลิงมามันโดดแล้วโดดแล้วมี stun มี stun มี stun ว้ายว้ายเอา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 ตัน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 นี่เลยผมช็อตเลยดอกละเจ็ดร้อยไปไงล่ะครับแรงไหมล่ะ แรงไหมล่ะ เฮ้ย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 ฮารี่มา นี่ไงช็อตเลยช็อตเลยเป็นไงล่ะแรงไหมล่ะโคตรแรงเลยนะผมบอกก่อนนะครับชิ้นแรกที่ผมจะออกเนี่ยก็คือนี่เลยนะครับผมทุกคนดาบฉาสวรรค์ไปเลยแล้วกันนะครับผมนะเอาแบบว่าแรงๆไปเลยนะอะไรอย่างนี้แต่ว่าเราต้องรอเลเวลสี่ก่อนนะยังไม่สี่ไงก็วิธีการ combo ตัวนี้ง่ายๆนะครับผมทุกคนให้ใช้พยายามใช้ skill หนึ่งเนี่ยใส่ไปก่อนแล้วค่อยกด skill สองนะครับเพราะว่ามันจะทำ ซี ซี หมู่นั่นเองนะเห็นเขาบอกอย่างนี้ถ้าเกิดว่ามันติด stack สายฟ้านะครับผมอ่ามันก็จะทำให้แบบช็อตหมู่หรือจะใช้สองหนึ่ง
Okay.
ulti ก็ได้นะมันก็ได้เหมือนกันนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยครับช็อตไปเลยฮะอุ้ยได้เปล่าได้เปล่าโอเคไม่ได้ไม่เป็นไรเฮ้ยได้ดีได้ดีเอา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 ดีได้ปะล่ะได้ไหมได้ไหมได้ไหมตอดไปอุ้ยอุ้ยนี่สองหนึ่งแล้วก็ ulti เลยป้างเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยอย่างนี้ก็สามารถ combo ได้เหมือนกันนะครับจะใช้หนึ่ง สอง สามหรือจะใช้สอง หนึ่ง ulti ก็สามารถ combo ได้นะครับแต่ผมบอกเลยว่า skin สวยขึ้นนะครับความน่าเล่นเนี่ยคือ skill มันแรงขึ้นด้วยนะความรู้สึกของเอกเนี่ยอันนี้คือ emblem ผมยังไม่ครบนะทุกคนช็อต skill หนึ่งเนี่ยเจ็ดร้อยแปดร้อยเลยนะครับซึ่งมันเยอะมากแบบนี้ดูดิครับทำไมมันช็อตสามร้อยเองวะน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวนี่เนี่ยแล้วก็ ulti เลยปังเป็นไงล่ะช็อตโคตรแรงแล้วก็ combo ป้างดูโอ้โหเฮ้ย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 อะไรเนี่ยไอปลาเฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยนี่ไงแต่ก็ต้องแลกกันไปนะครับนะไอคาริตาดูมันทำผมดิคือมันน้ำไม่โดนแต่มันก็ยังเอาผมลงอ่ะแชทคือถ้าเราเจอฮีโร่แบบนี้นะครับผมจะแนะนำนะให้เรานะครับไปออกปีกโลหิตนะครับทุกคนเพราะมันจะได้เกาะด้วยนั่นเองนะแต่ผมไม่ออกไงเดี๋ยวผมจะออกคริสตัลศักดิ์สิทธิ์เลยเอาแบบว่า damage เนี่ยโคตรพ่อโคตรแม่แรงเลยนี่นะครับผมทุกคนนะเราจะออกอันนี้นะเคลียร์กลางอาบูดีกว่าทุกคนอุ้ยหลิงเรียบร้อยสองหนึ่ง ulti ตายเฮ้ยชิบหายชิบหายชิบหายเพื่อนเพื่อนเพื่อนเกือบแล้วเกือบแล้วอุ้ยหลิงมันมี ulti ด้วยเมื่อกี้อ่ะโอ้โหดีว่าแบบว่าผมไม่ตุยนะเมื่อกี้มาดิกดกด auto ได้เลยนะเวลาแบบไอ้นี่ครับมัน stun ได้นะทุกคนเนี่ยเวลามันปาไพ่อะผมกด auto แล้วช็อตเลยสองหนึ่งเลยสองหนึ่งอ่ะนี่มันสามารถเลือกเลือกลงได้แล้วนะ ultimate มันอ่ะเนี่ยอย่างนี้เลยนะเนี่ยปัง แรงแบบว่ามันฉุดไม่อยู่ครับจานช็อตนี้น้องๆ ultimate มันไม่ได้ไม่ต้องล็อกคนแล้วนะทุกคนมันสามารถที่จะเลื่อน ulti ลงได้แล้วนะครับผมเอ้ยถือว่าดีนะใช้ได้เลยอ่ะเนี่ย ulti มันแบบเลือกลงได้แล้วนะเออนี่ช็อตไปก่อนมันปาชิงได้ปะโอเคปาชิงไม่ได้นะต้องแบบว่ามี stack สายฟ้าฟาดนั่นเองนะครับผมแต่เกมนี้คือแบบว่าทีมเรานี่เริ่มไม่ดีแล้วนะเริ่มจะโดนเจาะระบบแล้วนะน้องๆไปเลนอื่นก็ไม่ได้อีกแม่งเอ้ยโลเมดสามเกมเนี้ยกูจะเหลือเชื่อจริงๆแม่งโหมดคลาสสิกอะเนาะปึ๊บไปแล้วเออน่ากลัวน่ากลัวเหี้ยแข็งแล้วแข็งแล้วโดนกูช็อตปัง <laughs> สะใจวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮารี่ฮารี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูมันปลาไพ่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรอะอะไรอะดูมันปลาอุ้ยหลิงหลิงหลิงมาหลิงมาน้องหลิงมาน้องหลิงมาพี่ไม่ไหวน้องพี่ไม่ไหวแล้วน้องพี่มาช่วยพี่มาช่วยนี่ไงช็อต <laughs> ไปแล้วนี่เรายังไม่ได้ warp เลยนะเรามาดูท่า warp กันนะครับผมเป็นไงเฮ้ยผมว่ามันก็มันก็โอเคขึ้นนะผมว่า Eudora มันก็มันก็น่าเล่นขึ้นนะครับแบบเนี้ยเออปรับ revamp สกง skill มาใหม่แล้วก็แบบปรับโฉมมาใหม่โมโดโมเดลตัวละครอย่างเงี้ยเฮ้ยผมว่าแบบมันทำให้ตัวละครเนี่ยมันน่าเล่นขึ้นมากเลยนั่นเองนะครับตอนนี้ดาบฉาบสวรรค์เราสามสิบแล้วนะทุกคน ไวไวไวเพื่อน stun สวย สวยนี่ช็อตแม่งเลยครับ ulti ปึ๊บหลบเป็นไงล่ะผมหลบโอ้โหสตรง step มันมาไงคือแบบเอาผมยากหน่อยอ่ะผมพูดแค่นี้แหละคือแบบจะมาเอาผมมันเร็วไปสามสิบล้านปีนี่ไง stun หมู่แล้วครับทุกคนเราต้องใช้สายฟ้า skill หนึ่งไปก่อนนะมันจะ stun หมู่นะครับไม่เป็นไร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 อดทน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 เกมนี้ไหวเกมนี้ไหวระวังนะช็อตมันได้ไหมโอ้ยคาริตาคาริตา นี่โอ้ นี่ล่ะเจอสายฟ้าทอช็อตเป็นไงล่ะน้องพี่ยังไม่ตายเมื่อกี้พี่กั้นหายใจสองหนึ่ง ulti สองหนึ่ง ulti สองหนึ่ง ulti โดนกูนะโดนกูนะโดนกูโดนกูโดนกู บุ้ง หายไปเติมกาลเวลา เฮ้ย ตายซะ อุ้ยมันกด ulti ทัน ไม่งั้นบอกเลยว่ากลับบอ โอ้โหมันกด ulti ทันได้ไงอ่ะ ไอ้ยี่แล้วคือแบบเกมนี้กูจะชนะยังไงวะเนี่ยอุ้ย ไอ้เหี้ยตัวแตกไอ้เหี้ย วิ่งเร็วเพื่อนวิ่งเร็วโอ้โหแม่งกลายเป็นผุยผงเกมชีวิตโอ้โหตายกันหมดเลยทีนี้ไม่เป็นไรน้องพี่ยังไหวอยู่พี่ยังไหวอยู่ยาเสียโอ้โห โอ้โห โดนกู <laughs> ยังตายอยู่ยังตายอยู่พี่ยังน่าอยู่น้องพี่ยังไหวพี่ยังไหวพี่แบกอยู่พี่แบกอยู่น้องเกมนี้มันมาแน่นอนมันมาแน่นอนคาริตาเตรียมตัวเลย อืมอืมกูบอกแล้วมึงมาแน่นอน ไอชูทำอะไรอ่ะ ทำอะไรของมันอ่ะคือผมก็ไม่รู้นะ สวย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 เพื่อนสวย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 ตัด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  โดนช็อตโดนช็อต ช็อตโคตรแรงเฮ้ยอย่ายอมแพ้ดิใครไม่กดยอมวะ เอามันเพื่อน เอามันเพื่อน อืม อืมตายซะมาต่อเลย ชัวร์จัดการมาน้องโอ้โหมึง warp ใส่เขาด้วยมึงสู้เขาได้เลย มึง warp ใส่มันเนี่ย เออ เอออุ้ยโอ้โหมันรั่วว่ะน้อง พี่ช็อตอยู่เรียบร้อยตายแล้ว อุ้ยสายฟ้ามันผ่าแบบมันมันเวอร์ไปปะเอาดีมันแบบมันเวอร์นะแชทเอาดีเลยสาระเลยออกอีกอันนึงมาดิไอเขียวเนี่ยออกไอเขียวได้เยอะเลยนะทุกคนอุ้ย นี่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 เป็นไงล่ะกูหลบได้เป็นไงล่ะแล้วตายไหมอืมตายไหมล่ะอืมอืม ฮาร์รี่ตายซะ อืม อืมจัดการมันเพื่อน การกูตายกูแตก กูแตก กูฝากรอยแผลเอาไว้ ยังโอ้โหปลายขอบปลายขอบกูยังตายโอ้โหทีมกูมันเบบี้บาร์บี้หรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> กูเล่นอยู่คนเดียวปะเนี่ยในเมื่อเรายังไม่เสียบาแหลกเรายังไม่แพ้เว้ยเข้าใจปะเฮ้ยทีมมันตีหลอดอยู่ทีมมันตีหลอดหาคาริตาก่อนเลยนะหาให้เพื่อน ไอ้เหี้ยตัวแตกยิงมัน ตัวแตกเออสวยอืมตายไปเนี่ย อืมโอ้กูตาย โอ้โหโดนอย่างนี้อืม เออสวยเลยมันสวยไม่ถึงมันน่ะ ยิงยิงยิงไปทีเดียวทีทีเดียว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 เออสวยเราจะพลิกผมพูดเลยเดี๋ยวผมจะทำให้เกมพลิกแน่นอนแต่เพื่อนกูเลิกตายก่อนตอนนี้ ตายซะมึงอะ เราอยู่ตรงนี้ไม่มีใครทำร้ายเราได้ก็แค่สามทางแล้ว ตาย ตายไปซะ สลายหายไปตามกาลเวลา สลายไป เฮ้ย ตายซะ <laughs> ตายซะ โอ้โห carry กูตัวแตก carry กูตัวแตกชูกูออกเกมแล้วมั้งเนี่ยชูโปเลเฮ้ยมึงอย่าเพิ่งออกเกมชู อยู่ในพุ่มหน้าเราวะเฮ้ยมึงเอาจริงเหรอ กูว่าแล้ว ตายซะช็อตแม่งเลยมาดิ ตายซะปล่อยแดงเลยเพื่อนมันทำอะไรไม่ได้แล้วตอนเนี้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อุ้ย ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน ตายซะปังรอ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 มันเกิดมันเกิดมันเกิดเอามันยิงยิงนี่ไงช็อตแม่งเลย <laughs> ช็อตแม่งเลย ตายจ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชูชูชู เดี๋ยวช่วยมันก่อนเฮ้ยชูเตะชูเตะสวยอืมเกือบดีเกือบดี ตายซะ ไอ้เหี้ยมันรู้ไอ้คาริตาแม่งรู้เยอะโอ้ย carry ตายอีกโอ้ยโดน end game แล้วว่ะเพื่อน โอ้โหตัวแตก เวลสู้เขาเวลสู้สู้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 เพื่อนเพื่อนสู้ไม่ได้ แม่งเอ้ย มันเจ็บอยู่ในกระดองใจนะครับทุกคนดูครับโอ้โห มันเจ็บอยู่ในกระดองใจนะครับอันนี้ก็เป็นไงกันบ้างครับทุกคนกับ Eudora นะครับที่ปรับ revamp มาใหม่นะครับผมทุกคนคุณคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description มาพูดคุยกันนะครับว่าตัวมันเก่งขึ้นมากหรือเปล่าและเหมาะที่จะเอากลับไปลง rank ได้หรือเปล่านั่นเองนะครับผมทุกคนด้วยส่วนตัวผมนะผมมองว่าปรับมาเนี่ยน่าเล่นขึ้นนะครับ skill มันเนี่ยสามารถเลือกทิศทางดีขึ้นนะครับผมแล้วก็ ultimate เนี่ยผมชอบมากเลยนะครับมันเลือกลงได้อันเนี้ยถือว่าเป็นอะไรที่ดีแล้วเหมาะกับฮีโร่สำหรับผู้เล่นใหม่มากๆด้วยนะสำหรับ Eudora นั่นเองนะครับผมก็โอเคครับผมยังไงวันนี้เอกก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมกันในวันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับผมบ๊ายบาย